โอ้โห สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่กลับมาร้อนระอุอีกครั้งแล้วนะครับ เมื่อมีสารเตือนที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวมากๆออกมาจากผู้นำระดับสูงของกัมพูชาเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูดีกว่าครับว่าไอ้คำเตือนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเรื่องราวที่มาที่ไปมันเป็นยังไงกัน นี่แหละครับ ประโยคที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เส้นสีแดงที่ต้องไม่ข้ามได้ถูกกำหนดไว้แล้วคำประกาศนี้ไม่ได้มาจากใครที่ไหนนะครับ มาจากสมเด็จเดโชฮุนเซน ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นประธานวุฒิสภากัมพูชา โอ้โห ถือว่าเป็นถ้อยแถลงที่หนักแน่นแล้วก็ชัดเจนมากๆ ส่งตรงถึงฝั่งไทยแบบเต็มๆเลยครับ เอาละครับ มาดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนว่าทำไมทำไมอยู่ดีๆ ถึงต้องมีการขีดเส้นสีแดงนี้ขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้น คือเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงนี้นะครับ สารที่ส่งออกมาเนี่ย มันมีสองด้านเลย ด้านหนึ่งเนี่ยท่านฮุนเซนก็บอกกับกองกำลังของตัวเองนะครับว่า เฮ้ย ต้องยับยั้งชั่งใจสูงสุดนะ ใจเย็นไว้ก่อน แต่อีกด้านหนึ่งก็ส่งคำเตือนแบบหนักๆชัดๆ ไปยังกองกำลังของไทยเหมือนกัน มันเหมือนกับการคุมเกมฝั่งตัวเองไว้ด้วย แล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามไว้ด้วย ในเวลาเดียวกันเลย และทีเนี้ยชนวนของเรื่องมันคืออะไรกันแน่ล่ะ อะไรที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของเหตุการณ์ความขัดแย้งตามที่ฝั่งกัมพูชารายงานกันครับ คือทางฝั่งกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดแป๊บเดียวนะ มันต่อเนื่องกันเลย คือเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ แล้วก็ลากยาวมาจนถึงเช้าวันจันทร์เลยทีเดียว แล้วก็ระบุวันมาชัดๆเลยนะ ว่าเป็นช่วงวันที่เจ็ดถึงแปดธันวาคม ย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้คือไทม์ไลน์ตามที่ฝั่งกัมพูชาเขาบอกมานะ พอเรามาดูรายละเอียดลึกๆนะครับ เขาบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยโอ้โห เป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ คือแถวๆปราสาทพระวิหารนั่นแหละ แล้วอาวุธที่เขาอ้างว่าฝั่งไทยใช้เนี่ยเขาใช้คำว่าอาวุธทุกชนิดเลยนะ มีกระทั่งรถถังด้วย และที่สำคัญเลยคือมุมมองของฝั่งกัมพูชา เขาเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการยั่วยุ คือยั่วให้กัมพูชาตอบโต้กลับไป เพื่อที่จะได้ทำลายข้อตกลงหยุดยิงที่มีกันอยู่นั่นเองครับ โอเคครับ แล้วจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็นำไปสู่การที่กัมพูชาออกมาตั้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการเลย ภาพที่กัมพูชาพยายามจะสื่อสารออกมาให้โลกเห็นเนี่ย มันชัดเจนมากเลยนะ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยครับ ฝั่งตัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่านี่ไงเราอดทนอดกลั้นสุดๆเลยนะ ไม่ได้ยิงตอบโต้อะไรเลย แล้วก็ยึดตามข้อตกลงทุกอย่าง ในขณะที่อีกฝั่งซึ่งก็คือไทยตามที่เขากล่าวหาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเลย ใช้ทั้งอาวุธหนัก แถมยังละเมิดข้อตกลงสันติภาพอีก และไอ้ข้อตกลงที่ว่าเนี่ยมันสำคัญยังไง คือมันไม่ใช่แค่ข้อตกลงธรรมดาระหว่างสองประเทศนะครับ แต่เป็นปฏิญญาสันติภาพร่วมที่เพิ่งจะเซ็นกันไปสดๆร้อนๆเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง แล้วพยานที่ร่วมลงนามนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ มีทั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แล้วก็นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ซึ่งตอนนั้นเป็นประธานอาเซียนอยู่ด้วย พอเขาอ้างว่าข้อตกลงนี้ถูกละเมิดปุ๊บ เรื่องมันเลยถูกยกระดับขึ้นไปสู่เวทีระดับโลกทันทีเลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย กัมพูชาเขาตอบสนองยังไงเขาทำอะไรบ้าง คือต้องบอกว่าการตอบสนองของกัมพูชานี่รวดเร็วมาก แล้วก็ทำเป็นระบบเลยนะ เขาเริ่มจากเรื่องในบ้านก่อนเลย คือดูแลความปลอดภัยของพลเรือน ให้คนอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง แล้วก็เตรียมกองทัพให้พร้อมเลย ในขณะเดียวกันเขาก็เดินเกมในเวทีโลกด้วย ออกมาประณามว่าการกระทำแบบนี้มันไร้มนุษยธรรมนะ แล้วก็เรียกร้องให้ทั่วโลกเนี่ยเข้ามากดดันเรื่องนี้ด้วยกัน แต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันตึงเครียดมากๆเนี่ยนะครับ มันมีรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือตอนนั้นเนี่ยมีนักกีฬาของกัมพูชามาแข่งซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยพอดี และพวกเขาก็ได้รับคำสั่งให้แข่งต่อไปนะทำทุกอย่างตามปกติเลย ซึ่งหลายคนก็มองกันว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า ว่ากัมพูชาเขาอาจจะอยากแยกเรื่องความขัดแย้งทางการทหาร ออกจากความสัมพันธ์ของประชาชนทั่วไป เรื่องทั้งหมดนี้การขีดเส้นสีแดงของกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยมันเลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าเออมองประเทศหนึ่งเขาประกาศกร้าวออกมาแบบนี้แล้วว่านี่คือเส้นตายนะ ห้ามข้ามเด็ดขาด แล้วอะไรล่ะที่จะมารับประกันได้ว่าเส้นนี้มันจะไม่ถูกข้ามจริง ๆ แล้วสถานการณ์มันจะไม่ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปแบบใกล้ชิดเลย ทั้งท่าทีของทั้งสองฝ่าย และบทบาทของประชาคมระหว่างประเทศต่อความมั่นคงในภูมิภาคของเราครับ